พริกที่เฮาแบ่งไว้เมื่อกี้เนาะพี่น้อง จากการตำข้าวโพด ตอนนี้ก็จะมาตำส้มตำต่อ พริกตำเรียบร้อย ครกบ่ล้างพี่น้องเอ้ย ผงชูรสนัวๆลงไป <laughs> ใส่น้ำตาลแหน่จักหน่อย นัวย้อนแป้งนัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยสิแซ่บย้อนแป้งนัวนี่ล่ะ ใส่มะนาวลงไปหนักๆ ฝีมือล้วนๆพี่น้องเอ้ย เขือเทศ โอ้ย ฮ้อนหลาย บ่อยากบอกเลย จักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ลืมบ่ได้ ต้องน้ำปลา ปลาแดกแหน่จักหน่อย หน่อยอีหลี เบิดจ่อย ไม้พิรมพรข่อย ซิมบาดนี้ ขาดหยังบ่ฮู้ โอ้ย ใส่หมากหุ่งบาดนี้พี่น้อง ตำหมากหุ่ง ตำหมากหุ่ง หุ่งที่เฮาสับไว้เรียบร้อย ใส่ตู้เย็นเนาะ หมากหุ่งกรอบกรอบ ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่แนวเคียงเข้าไปพี่น้อง ใส่หมูยอเข้าไป ใส่จุ้งเข้าไป กุ้งกับหมูยอ ມີຮອດໃບມະກູດບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົ້ມຕຳຂ້ອຍ ເອົາລວກກຸ້ງຫັ້ນນະ. ส้มตำใบมะกรูด <laughs> ໃຜຊິເຮັດໄດ້. เครื่องเคียงหลาย ใส่มะละกอไปอีกดีกว่า เติมน้ำปลาแหน่จักหน่อย โอ้ ຄົກນ້ອຍບໍ່ ແມ່ນເຄື່ອງເຮົາຫຼາຍໂພດ ຕຳບໍ່ຢາກໄດ້. ໃຊ້ວິທີການຄົນເອົາ ມັນຈະເຄື່ອງຊິຫຼາຍເກີນເນາະ. ເພາະວ່າພິກຕຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແນມເບິ່ງส้มตำ เมนูส้มตำ ຊິມເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານແຕ່ບໍ່ພໍປາແດກ ປາແດກເບິດຈ່ອຍ. ພໍແລ້ວ ໃສ່ນ້ำปลาເຂົ້າໄປໜັກເຕີບ. ส้มตำพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ส้มตำพี่น้อง ส้มตำหน้าตาแปลกๆ คนยำตอนหมากหุ่ง สาวบ้านนาเอง <laughs> ใหญ่พะโล้เนาะ จานที่ 1 ผ่านไป รอจานที่ 2 พี่น้อง มาแล้ว เสิร์ฟจานที่ 2 แล้วจ้า โอ้ย ตักมาให้มันเบิดพี่น้องเอ้ย น้ำนัวทั้งนั้นเนาะ น้ำแป้งนัวทั้งนั้น <laughs> อร่อยขูดครก <laughs> ยังไดพี่น้อง หน้าตาโอเคบ่ ตำบ่แม่นยำเนาะ ส้มตำหมากหุ่งเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาวบ้านนาแหน่เด้อพี่น้อง ช่วงนี้เนาะ บ่ว่าอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้รักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้อง อันนี้สาวบ้านนา <laughs> กินกุ้งสุกเด้อพี่น้อง เที่ยวนี้เนาะ คันแม่นบ่พยาธิบ่หลาย กินกุ้งดิบก็ได้เด้สาวบ้านนานะพี่น้อง อันนี้เป็นเมนูกุ้งสุกใส่ส้มตำ ใส่ตำข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากนำกันก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ลงมือเลยได้ทางนี้ เพราะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พี่น้องอยู่ทางใกล้ทางไกลก็ฝากรักษาสุขภาพเบิ่งแยงเจ้าของให้เด้อพี่น้อง ซุมื้อนี้เนาะ พยาธิหลาย แซ่บๆนำกันพี่น้อง มา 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 ได้สี่จานเลย มาพ่อใหญ่กินข้าว
กินแล้ว
กินหยังบัด
กินข้าวโพด เห็นบ่อนฝักหนึ่ง
เด้อพี่น้อง ร้อยแล้ว
อันนี้ส้มหยัง
ส้มตำ ส้มตำนี่เนาะพี่น้อง ส้มตำ อันนี้เป็นตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดกับต้มตำ
เฮาบ่ได้กินคนเดียว <laughs> กินคนเดียวกินบ่เบิด มันหลาย
มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ หลายคน หลายคน
โอ้ย แซ่บ อันนี้อันเดียวกันแม่นบ่
อันนั้นกับอันนั้นเดียวกัน นี่อันนี้คนละอย่าง ตำข้าวโพด มาเด้อฝน กินตำข้าวโพด
โอ้ย ฝนเป็นตาแซ่บเลย โอ้ย คนมักเลย
นี่ข้าวโพดต้มสุกพี่น้องเอ้ย หวานหวาน
กินแล้ว กินแล้วจน
ยาย
กินตำข้าวโพด
ตามาชิมแล้ว
แม่ยายเงา คุณยกไปเตรียมคุณปะ
เอาอื่นมานั่งเหงาอย่างละ
นั่งเหงาอยู่หันบอก
เหงาแล้วมันอ่อน
มาเด้อพี่น้องปองไป
แล้วพี่น้องไปนั่งกินโต๊ะข้างนอกมันฮ้อน
แซ่บเด้อ
มา
มันจะมีแซ่บแซ่บ
มีพัดลมไหมทางนั้น อุ้ย ไขมันละลาย
เอามาเด้อ เอาใส่
ได้ต่อพัดลมไปนู่น
ว้าว
อยู่ในห้องยังว่างอยู่
คนเฮ็ดนี่กินข้าวโพดต้มไป แซ่บมาก มาเด้อพี่น้อง ป้องปายมาเด้อออม เอมมี่
แม่ค่ายปากเลย
มาเด้อน้องจอย
มา มากินกุ้งกินได้ มันลวกสุกแล้ว เป็นไงแบ่งเลย
พ่อใหญ่ไปแล้ว
เด้อพี่น้อง
มาแม่ แม่จ้าง
พาพี่น้องนำไปพุ่นมา นำไป
มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ไปแล้วยาย บ๊ายบาย ยายเสร็จปากมาแล้ว เตรียมเรียบร้อย มาค่ะ แซ่บๆนำกัน